เฮ้ยทำไมน้องเขาทำหน้าต่างเยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นรูปเชียร์อ๋อตัวนี้น่าเป็นขนด้วยมั้งฮะเนี่ย เอาแล้วโอ้ นี่ไงนี่ไงเฮ้ย จับน้องเขาแบบนี้เลยเลย คือเราอุ้มไปใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปแบบนี้เลยเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมึงจะตัวใหญ่ไปไหนวะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเดิมแล้วนะคือตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ยังไม่ทำอะไรนะเพราะผมอยู่ที่เกาะนี้เพราะผมจะจับไอ้ตัวสัตว์สองตัวนะฮะที่อยู่บนเกาะเพราะตอนนี้ผมก็ได้ทำไอ้อาวุธที่ใช้จับแล้วนะคือเป็นเนสอะไรนี่แหละนะเนสคัตเตอร์ แคตเตอร์อะไรไม่รู้นะภาษาอังกฤษไม่ออกเขาไปด้วยว่าก็ก็เราจับเราต้องทำที่อยู่ให้เขาก่อนนะฮะแต่ผมจะไม่ทำตอนนี้หรอกนะฮะ เอาตามจริงก็จะทำตอนนี้แหละแต่อ่าไม่ทำไมพูดวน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 ไปมาเนี่ยคือผมจะทำเป็นไอ้นี้ไว้ก่อนอ่ะเอ่อที่อยู่ของเขาไปก่อนอ่ะ โอ้นี่นี่ <laughs> โอ้มันอยู่นี่นะฮะมันเป็นรั้วกับเชือกมีใช้เชือก โอ้นี่ถ้าเป็นโอ้ถ้าใส่นี้ เป็นไม้ดีกว่านะฮะตอนแรกมันจะมีแบบเชือกใช่ปะ อ่าเดี๋ยวถ้าใช้ไม้มัน อันนี้ผมผมจะทำเป็นที่อยู่ให้เขาก่อนคือถ้าเราเอาขึ้นมาแล้วเขาก็จะหนีเรานะฮะไม่ใช่หนีหรอกคือจะอยู่บนเรือเราบางทีเดินตกเรือเงี้ยเราต้องทำที่ขังเขาก่อนสักนิดนึง ไม่ต่างกันเลยอันไหนสวยกว่ากันอะ ถ้าใช้เชือกมันไอ้นี่ไหม แล้วก็เอาไหนดีอ่าใช้ไม้ ไม้มันก็ดูแบบ มันทึบๆเกินไปอะ เชือกก็ขี้เกียจทำเชือกเพราะว่าเอานี้เอาแบบจำง่ายๆก่อนเอาแบบอ่า จำเป็นก่อนนะฮะ เออเดี๋ยวเราผมขอวางไว้ตรงไหนดี พี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้เขาด้วย เออไว้ดีไหม ก็ต้องไว้แหละ ไว้เอาไว้เถอะ เราก็รดน้ำไปนะฮะแล้วเราก็สร้างนี่คุมไว้ ที่สองที่ ไอตัวมีเขาอยู่ไหนเฮ้ยนี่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  เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าใกล้ไม่ได้มันจะวิ่งหนีอ่ะ เฮ้ยคือตะพาที่จบเลยนะฮะนี่ เจ้าอยู่ไหนเอ่ยเจ้าอยู่ไหน เอ้าหายละ เอ้าหายไปไหนหายไปไหน ไปยังไงยังไง จับได้ไหม อุ้ยวิ่งไป เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเอ้ยมันมันยิงช้านะฮะแบบอ่าเวลาจะยิงนี่แบบต้องกะระยะไว้นิดนึงนะเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็จับได้นะฮะ ว้าเราได้สัตว์มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะสัตว์ที่เราจับได้ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยทำไมน้องเขาทำหน้าต่างเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นรูปเชียร์อ๋อตัวนี้น่าเป็นขนด้วยมั้งฮะเนี่ย เอาแล้วโอ้ นี่ไงนี่ไงเฮ้ย จับน้องเขาแบบนี้เลยเลย คือเราอุ้มไปใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปแบบนี้เลยหรือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมึงจะตัวใหญ่ไปไหนวะเนี่ย ไม่คือตอนแรก ตอนที่เราไปยิงอ่ะเออมันตัวไม่ไอ้นี่ใช่ปะตัวไม่ใหญ่ อุ้ยพาน้องเขาดำน้ำเลยด้วย เฮ้ยแต่ตอนจับอ่ะตอนจะไปจับไม่ตัวใหญ่นะแต่พอจับขึ้นมาอย่างนี้ทำไมตัวใหญ่จัง มีพี่รามอยู่นี่ไหมเนี่ยพี่รามจะแทะน้องเขาไหมอุ้ยอุ้ยพี่รามพี่รามพี่รามอะโจะโจะโจะเรียบร้อย ขอน้องเขามาปล่อยนี้นะ เรียบร้อยแล้วก็มันมีป้ายชื่อด้วย ตั้งชื่อได้ไหม คือตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งนัดก็เอาตัวละนัดไปนะถ้าพลาดก็คือ มีอีกอยู่นะฮะ อ่าน้องเขาน่าอยู่ตรงนี้นะไอ้ตัวอีกตัวนึง ไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวที่ให้ขนใช่ปะ แล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะให้ ให้หนุ่มนะ นี่นี่นี่ มาเลยมา เฮ้ยแต่ผมกลัวพลาดอะนะฮะ คือเขาวิ่งหนีเรา จับยังไง เฮ้ยได้พอดีได้พอดีอ๋อให้นมจริงๆด้วยนะฮะนี่ไง น้องตัวที่สองเรา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดนะฮะ เรียบร้อยฮะคราวนี้เราก็ อุ้มน้องเข้าไปไม่จะกดไอ้นี้มาทำไมไปฮะ ตัวนี้ให้นมจริงนะแล้วก็เหลืออีกสัตว์ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้จับมานะคือตัวนั้นน่าจะเลี้ยงได้เหมือนกันคือเป็นไก่ฟ้านะฮะ เป็นเฮ้ยรอบนี้มันแพะเหรอแพะหรือแกะ ถ้าแกะแกะเขาจะให้ขนนะฮะแล้วแพะเขาจะให้นมใช่ปะ <laughs> หรือไม่ใช่ฮะ แล้วตัวตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย เรียบร้อยฮะ แต่ไอ้ป้ายชื่อมัน จะเหอะนะฮะแล้วก็ที่เราก็น่าไปทำเชียร์เอ้ยเดี๋ยวถ้าเราตัดขนน้องเขาเขาเราก็จะเอาเชียร์ ตัดใช่ปะ แล้วก็ ไปเรียนรู้นะ ใช้ป้ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม หมดธุระกลับที่นี่แล้วเราออกเรือไปดีกว่าเดี๋ยวจะไปฟาร์มไม้แถวแถวทะเลด้วยนะ คือเราจะมาสร้างที่อยู่กันไงอ่า เดี๋ยวไม่ใช่สร้างที่อยู่ดิ คือสร้างไอ้ที่อยู่ให้น้องเขานะ เดี๋ยวจะไปหาเกาะต่อไปแล้วก็ไปหาไอ้ ไก่ฟ้านะงาพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมทำเชียร์ก่อน จะตัดขนน้องเขามาเรียนรู้นะฮะ มา เก็บไปก่อนนะฮะ เชียร์ออกมาอะไรอีกอะ คือมีเนื้อปลาไหมปลาฉลามก็ได้ โอ้ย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 เดี๋ยวเรากินมะพร้าวพังๆไปก่อนนะฮะ เรียบร้อย อย่างนี้ไปแป๊บนึงนะฮะแล้วก็ตัดขนมาสิ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เอ้าตัดขน ตัดขนตัดยังไง โอ้กดตัดนี้เฉยๆนะฮะ อุ้ยน้องเขาตัวใหญ่แล้วก็หนุ่มตัวนี้อ๋อน่าจะใช้ถังนะฮะถังไอตัวนี่นะนี่ คือตอนแรกมันได้มาแต่เริ่มแรกเลยแต่ไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์ยังไงนะฮะ สุดท้ายก็ได้ใช้ประโยชน์สักทีตอนนี้เราก็มีคนน้องเขาแล้วเราก็ไปเรียนรู้อุ้ยเฮ้ยพี่หลามพี่หลามอย่าอย่าตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าพังมานี่สวยเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้คนนี้ไป ว้าคราวนี้ก็ได้หมดแล้วได้มีกระเป๋า รองเท้าแล้วก็ หมวกอะไรด้วยแต่ของพวกนี้มันน่าจะเพิ่มอ่าเพิ่มอะไรเพิ่มป้องพังป้องกันให้เราอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนชุด backpack คือน่าจะเพิ่มช่องกระเป๋านะ ในพวกนี้น่าจะเพิ่ม เอ่อเพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ แต่หมวกนี้ผมบอกเลยว่ามันต้องใช้ไว้กันในเจ้านก ตัวนั้นแน่นอนนะฮะ นกที่มันโยนชอบโยนก้อนหินใส่เราอ่ะนั่นแหละนะฮะคือปัญหาเลย ตอนนี้ไอ้ผงสีฟ้านี่ผมก็มีเยอะแล้วสามอันนะเราก็ไปจับไอ้นกตัวนั้นมานะไอ้นกไก่ฟ้าไก่ฟ้า <laughs> เออตอนนี้คือต้องการอาหารมาก เดี๋ยวคือตอนนี้ผมจะสร้างไอ้ที่อยู่ของน้องเขาไว้ น่าจะไว้ข้างบนป่ะ ทุกคนนะสรุปแล้วผมจะขยายเรือออกมา นิดนึงนะฮะแล้วทำไมไอ้ตรงนี้ทำไมผมต้องไอ้นี้ด้วยอะ ต้องตีเป็นทางไอ้นี้ด้วยช่างนะฮะคือผมจะขยายเรือออกมาแล้วก็จะสร้างไว้ตรงนี้แหละนะฮะคือ ขี้เกียจทำข้างบนนะฮะ คืออย่างน้อยเรือเราต้องได้ขยายอยู่แล้วนะ แต่ก็ขยายมาสักทีนึง นี่จะขยายฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็ไม่ต้องขยายนะเพราะเราจะทำไอ้ตัวดัก อ่าตะข่ายดักของคือจะเอาไปแค่ฝั่งนี้พอนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำยาวไปตรงนู้นนะเฮ้ยเป็นว่าเดี๋ยวขยายฝั่งนี้ ทางนี้บ้างดีกว่านะฮะมาเยอะแล้วไงอ่าจัดไปฮะจัดไป จะได้มีพื้นที่ให้ฉลามมันแท้เยอะๆนะ <laughs> อุ้ยเกือบตกน้ำ เอาพลาสติกจะหมดแล้วไม่เป็นไรฮะ มันมีเยอะในทะเลนะพลาสติกเป็นของเราหมดแหละ ก็ขยายแค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวเราผมได้ยินเสียงฉลามอีกแล้ว โอ้ยพึ่งสร้างพึ่งสร้าง พึ่งสร้างอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เรียบร้อยฮะโอ้ยพลาสติกเยอะเลยแถวนี้เก็บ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 นี่ฮะ มีตะไคร่ดักของก็ดีอย่างนี้แหละนะฮะอ่าคือไม่ต้องเก็บเองไง เฮ้ยแบบนี้มันดูดีกว่ากันนะฮะใช่ปะ เฮ้ยสวยนะฮะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่โคตรเปลืองไม้เลย <laughs> ช่างนะฮะไม่เป็นไร แล้วก็เราเอาน้องมา นี่เดี๋ยวรดน้ำก่อนดิ เดี๋ยวน้องไม่มียากินดิน้องเดสเอานะฮะเราจะเลี้ยงรวมกันเลยนะไม่ต้องสนใจ อย่าออกวิอย่าออกอย่าออกดิเฮ้ย อืมอย่าออกดีนะเราจับน้องเขาได้ เรียบร้อยฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ ทุบทิ้งโหโห โหโหแล้วตัวนี้ทั้งทั้งทั้ง <laughs> ลอยมาให้เก็บพอดีเลย ทุบไปฮะ ตรงนี้เราก็ต้องคงต้องย้ายนะฮะ ย้ายไม่ได้ทุบฮะย้ายไม่ได้ก็ทุบ เรียบร้อยฮะ นี่ก็ทุบที่ โอเคอ่าเดี๋ยวเราไปเอา หัวสปริงเกอร์กันมา ทำหัวสปริงเกอร์ไม่ใช่เอามา เฮ้ย มือรั่น <laughs> เดี๋ยวหัวสปริงเกอร์มันต้องใช้ไอ้แผงวงจรกับไอ้แร่ทองแดง คือตอนนี้เรือมันแล่นไปไหมเนี่ย นี่ พอเหล็กไปฮะพอเหล็กไปเดี๋ยวเราไปเอาทองแดงก่อน <laughs> แร่ทองแดงนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ใช่ปะ เอาไม่ได้เผาอีกแล้ว ทำแผงวงจรได้ไหมฮะเนี่ย ทำได้ปะเอาได้พอดีหนึ่งแผง แล้วก็ไอ้สปริงเกอร์เฮ้ยมันต้องคาแบตเตอรี่ด้วย อ๋อแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้แผง สปริงเกอร์อยู่ไหนครับสปริงเกอร์อยู่นี่ แล้วก็เศษเหล็กเศษเหล็กพอมีเยอะอยู่นะ พลาสติกพลาสติกพลาสติก พลาสติกพลาสติกหมด <laughs> โอ้ยหมดอีกแล้ว อ้าวครบพอดีฮะเมื่อกี้เก็บในน้ำมา นี่หัวสปริงเกอร์เรานะไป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  วางตรงนี้ได้ปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวสปริงเกอร์มันหันทางไหน เรียบร้อยฮะ คราวนี้เราก็แค่เอาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไปครับแบตเตอรี่กัน ครับ จะไป craft ตรงไหนก็ craft ในตัวที่เออ นะฮะแล้วก็พลาสติกอีกแล้ว นี่มีไหมมีอยู่นะ ไม่พอหนึ่งอันหนึ่งอัน มาหาแบตเตอรี่ คือเราไปเอาแบตเตอรี่ไอ้เจ้า อ่าไอ้นั่นก็ได้นะ นี่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราใช้แบตเตอรี่มันจะสิ้นเปลืองไหมเนี่ย ไม่อยากใช้สักเท่าไหร่เลยนะฮะ เออว่ะ คือมันใช้มันก็ต้องหมดอยู่แล้วใช่ปะมันมีขีดอะนะฮะ เอาเป็นว่าไม่ต้องใช้นะฮะ โอ้ยจะลาบเอาได้ทุกวี่ทุกวัน ว่าไม่ต้องใช้นะคือตอนนี้ทรัพยากรเราไม่ค่อยมีเยอะเออ เอาแบบนี้ไปก่อนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว คืออย่างน้อยก็แบบไม่ต้องใช้นะฮะเอาไปทิ้งไว้แบบนี้แหละ คือเอาน้ำลดดีกว่าเพราะมันมีไม่เยอะไงฮะก็แบบนู่นนี่นั่นก็เสร็จแล้วนะอ่าเรียบร้อย ก็เป็นว่าก็ที่อยู่ของน้องเขาก็ได้เรียบร้อยนะ เฮ้ยทำไมน้องเขาคอตกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร คือยากก็มีให้กินนะทำไมคอตกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเดทไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย ยากก็มีเตรียมอยู่อ่ะไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย อืมฉลามฉลาม ไม่ชอบใจเลยนะฮะ แท้ได้อยู่เลยนะ เอาไม้ไม้ไม้หมดนะฮะ แล้วก็ผมว่าจะไปพิกัดต่อไปแล้วแหละนะฮะพิกัดที่เขาส่งให้ ที่เราได้มานะฮะไม่ใช่เราส่งไม่ใช่เขาส่งให้นะคือพิกัดที่เขาเหลือไว้ให้เรานั่นแหละ ผมจะลองไปพิกัดนั้นดูว่าจะเจออะไรนะฮะ เอาตรงไหนที่ฉลามแท้ เดี๋ยวเราจะไปใส่พิกัดกันนะฮะว่าเขาจะไปไหน ไปฮะไปดูกันว่าพิกัดตรงนั้นจะเป็นอะไร แล้วก็ไอ้เมล็ดพันธุ์ตรงนี้ใช่ไหมคือตอนแรกมีเยอะนะแต่ตอนนี้แบบปลูกไปปลูกมาบางทีตัดก็ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ก็เลยแบบ เซ็งเลยนะ พิกัดเอาเดี๋ยวมันเท่าไหร่พิกัดอ่า ห้าสามหกสามนะฮะ คือต้องเปิดจอริด้าห้าสามหกสาม ห้า เอาห้า สาม หก สามเรียบร้อยฮะ เอาแล้วพิกัดไหนอะ สามหกสาม แล้วทำไมมันขึ้นสองพิกัดฮะปิดปิดเปิดใหม่อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ปิดโอ้ถอดแบตเตอรี่ออกเลยนะวะ อ๋อมันน่าจะค้างเหลืออะไรสักอย่างนะเมื่อกี้เลยต้องถ้าเปิดปิดใหม่มันก็จะแบบคืนมาสภาพเดิมนะเดี๋ยวจะไปพิกัดนั่นกันฮะคือเราจะมุ่งหน้าตรงไปนั่นแหละนะฮะ อีกโลเศษๆนะฮะก็นู่นอยู่ข้างหน้านู่นแหละนะน่าจะอีกหลายวัน กว่าจะไปถึงแต่ไม่ได้สำรวจได้แพตรงนู้นเลยนะฮะ ว่าเราก็เอาไปเรือไปตรงเฉียงๆนิดนึงนะนิดนึงไป เรียบร้อยคราวนี้เราก็ รอนะฮะรออย่างเดียวรอจนกว่าจะถึงนู่นแหละนะฮะ ทุกคนระหว่างที่ผมรอไอ้ เรือเราไปถึงยังจุดหมายนะฮะผมก็ได้ทำการขยาย ข้างบนนะฮะแล้วก็ขยายฟาร์ม ออกไปนิดนึงนะแล้วก็ตรงนี้ตอนแรกเดี๋ยวติดติดตอนแรกผมจะทำไอ้วางไอ้ ฟาร์มไม้มาตรงนี้นะแต่มันติดได้ตรงนี้ติดเสานะแต่ตรงนี้มันวางได้ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรอให้มันโตแล้วก็ย้ายมาตรงนี้นะให้มันเป็น ทั้งหมดก็จะมีไม่รู้กี่ตัวนะแต่สรุปก็เป็นฟาร์มไม้ที่แบบ เคลื่อนที่ได้แบบตามสบายเลยนะฮะ แล้วก็ว่าจะทำข้างบนด้วยนะระหว่างรอไอ้เจ้าไปถึงยังที่จุดหมายนะฮะ ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะอีก หกร้อยนะอีกหกร้อยเมตรน่าจะอยู่ ประมาณแถวๆนี้ละมั้งฮะนี่แถวนี้แหละ แต่ตอนนี้มืดมากนะคือเลยมองไม่เห็นว่า เป็นเป็นเกาะแบบไหนนะฮะแล้วก็ผมจะทำให้ตรงนี้ ทำเป็นห้องนี้เราสักนิดนึงนะ ห้องอ่าเขาเรียกว่าห้องอะไรห้องควบคุมนะฮะเออนั่นแหละหันอะไรเข้าหันหันนี้ หันทางนี้เข้านะฮะ ใช้เป็นไม้อย่างเดียวคือไม่ใช่ใบตองนะ ถ้าใช้ใบตองมันจะเป็นแบบไหน นี่นะ แต่ไม่ชอบใบตองชอบไม้นะเพราะไม้มันอัปเกรดทีหลังได้ไง โอ้ยตรงนี้ ทุกหนึ่ง นี่สองช่องแค่นี้พอแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำ หรือทำดิ ทำไปเถอะ ถ้าไม่พอใจเราค่อยทุบทิ้งเออนั่นแหละแล้วก็ ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ใส่ประตูนะฮะ นี่ข้องควบคุมลงไง อ๋อทำไมใส่ไม่ได้อ๋อ ตะปูไม่มีนะฮะ <laughs> โอ้ยตะปูขาดตะปูขาด นี่เดี๋ยวไปต้องย้ายปล่อยไปอย่างนี้แหละนะฮะ <laughs> เอ้ยมันเป็นประตูตรงข้ามกันพอดีเลย อ่าพอดีแล้วคือแบบจอดไปฟาร์มเราก็ไปตรงนู้นพอดีนะ แล้วก็ถึงอย่างเนี้ย ยังไม่ถึงเลยนะฮะ อุ้ยอีกสี่ร้อยเมตรนะฮะน่าจะถึงแล้วแหละน่าจะใกล้แล้วแต่ตอนนี้มันมืดไงฮะ มาช่างทำหลังคารอนะฮะ หลังคาหลังคา ไม่ได้ใช้ตรงมุม ไอ้ ขึ้นมาดิ โอ้มาใช้ตรงมุมอย่างนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นกระท่อมแบบนี้ดีกว่า ว้า ชบ เฮ้ยเรืออย่าคงเครงดีเรือ เรือ นี่แล้วก็ ไม้ตรงไหนไม้แบบนี้เหรอ โอ้ถ้าไม่มีตรงหรอก ทุ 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 ก็ตรงนี้มันจะใส่ยังไง ใส่เป็นแผ่นนี้เหรอ หรือจะใส่เป็นหลังคาแบบอื่นดีอ่ะ นี่ปะนี่ได้ไหม ได้นะฮะแต่ ไม้มีไม้เลยเฮ้ยไม่มีไม่มีตะปูเลย เออตะปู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  เอ้ยเขาบอกไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีตะปูใช่ปะ นี่แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ว้าเรียบร้อยฮะ แล้วก็มีที่ นี่สุดท้ายแล้วก็มีห้องนะฮะอี ว้า บ้านแบบ สวยราไม่รู้ราเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยก็ใช้ลมฝนได้นะฮะอบอุ่นไปอีกที่หนึ่งแต่ตรงนี้น่าจะทำเป็น แบบนี้นะฮะ <laughs> สร้างอะไม่เป็นไร เฮ้ยอีกสองร้อยเมตร เอ้า มืดตึ๊บเลยครับไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยใช่นุ่นใช่นุ่นปะ ใช่หรือเปล่าน่าจะอยู่ตรงนู้นอ้าอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้นไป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  ตรงดิ่งไปเลยนะชอบเรียบร้อยไป ระวังรอรอ นะระวังรอไปถึงใกล้ๆเดี๋ยวจะไอ้นี่ก่อนเก็บของก่อนนะเก็บของก่อน เอานี้ขึ้นดิสมอสมอลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นเรือ ทุกคนฮะ มันเป็นเรือฮะ มันไม่ใช่ สิ่งปลูกสร้างนะฮะ คือน่าจะเป็นเรือแบบ เขาแล่นมานะฮะแล่นมาจอด ใช่ปะ <laughs> เออแต่จริงเขาแล่นมาจอดแล้วนะฮะรู้สึกว่า มันจะติดเกาะนะฮะตรงนี้มันเป็นเกาะแล้วก็แบบน้ำจืดน้ำซัดขึ้นมาก็เลยแบบ ตุ้มต่ำนะฮะอยู่ตรงนี้ คือมีผู้คนไหม ทำไมเงียบเกินเงียบจังนะฮะเงียบเกิน ชุบชุบเฮ้ยขึ้นมาก็เจอเลยฮะ หีบสมบัตินะฮะ มีอะไรอีกไหม ตกใจหมดนึกว่ามีนกไอ้เจ้านั่นด้วย <laughs> นกอีแรงนะฮะ ว้า เป็นสถานที่แบบเรือยอชต์แบบ เขาเรียกว่าเรือใช่เรือยอชต์ไหมฮะ ที่เรือใหญ่ไม่ใช่ใช่หรอกคือเป็นเรือเรือสำราญหรือเรืออะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อเขาบอกว่าล็อกจากข้างในนะฮะกรุณาไปข้างในด้วย ล็อกจากข้างในล็อกจากข้างใน ไม่มีใครอยู่เลยพี่อะไร อะไรอ่ะ ฮึ มันเป็นเหล็กหรือ ไม่รู้นะว่าอะไรแต่เหมือนจะเป็นเหมือนเฟียงหรือเป็นลางลานอะไรสักอย่างนะมีโน้ตด้วย เอาเอ้ย เฮ้ย ใช่ปลอกกระสุนไหมไอ้นี่ อ๋อนี่ฮะมันอยู่ในสมุดโน้ตตัวนี้คือเราเก็บมาในนี้เนี่ย มันน่าจะเป็น free item ฟอส item อะไรสักอย่างนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ตรงนี้มันทางออกอุ้ย นี่ก็ล็อกจากข้างในนะฮะตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าโอ้เมื่อกี้ผมไปกดตัว E นะฮะมันก็เลยโดนไอ้ประตูนี้พอดีก็เลยเปิดเปิดพอดี ไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เปิดโอ้เปิดจากตรงนี้ได้นะคือเปิดจากข้างในไง แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมืดตึ๊บเลยตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะฮะ แล้วตรงนี้จะขึ้นไปยังไง อืมไม่มีทางขึ้นด้วยนะฮะ แล้วข้างหลังมีอะไร เอาจริงนะถ้าบ่อน้ำอย่างนี้ทำไมมันไม่มีน้ำใช่เลย เอาตัวเฟียงอีกแล้วนะเป็นฟันเฟือง เฟียงเฟือง เรียกเฟืองไม่ใช่เฟียงนะฮะ ไปอะไปเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีโน้ตบอกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โน้ตอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ ข้างหลังนี่ลงไปได้นะ โยโจโจโจมีอะไรไหม เอ้ามีทางเข้ามีทางเข้า อะไรอะ มืดอีกแล้วไม่มีไฟเลยแถวนี้นะฮะ เฮ้ยมีสถานที่ด้วยอ๋อนี่เป็นห้องกับเพื่อนนะมี เอ่อเรียกว่าอะไร อะไรอะ กดปุ๊บเอา กดแล้วไม่ย้อนคืนด้วยคือกดข้างเดียวนะคือกดไม่ได้อีกแล้ว มีโน้ตอีกแล้วเก็บให้หมดฮะโน้ต จำเป็นนะฮะ <laughs> ถึงจะอ่านไม่ออกก็เถอะอะไรอีกอะ มีแสลงกับเอาได้ตัวตัวแฉลงนะฮะแฉลงเรียกแฉลงไม่ใช่แสลงนะฮะ โอ้แสลงที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้นะฮะ อายุเขาบอกใช่เราใช่อะไรอ๋อคือของในนี้ที่เราเก็บมาได้มันสามารถเอามา เอ่อไขปริศนาหรือเอามาไขตัวนี้ได้นะมาเปิดปิดตัวนี้ได้ ทำไมผมรู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้ฮะเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรฮะทุกคน คือมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งตามเราอีกเดี๋ยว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  เฮ้ยมันไม่เป็นมิตรกับเราแน่นอน โชว์หนึ่งดอก อุ้ยอุ้ยโชว์หนึ่งดอกอุ้ย อะไรตัวอะไรอ่ะอุ้ยมันมืดด้วยนะทุกคน ตัวอะไรฮะเนี่ย มันมีชื่อไหม โอ้ตกใจหมดเมื่อกี้โอ้ย โอ้ยยิ่งร้อนอยู่เลยนะ คือมันไม่บอกอ่ะมันเป็น หนูเหรอ หนูกลายพันธุ์เหรอฮะหนูบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ เอออุ้ยตกใจหมดเลย มีอีกไหมเนี่ย อุ้ยมันยิ่งมืดด้วยดิ แล้วก็มันมีตู้ล็อกเกอร์อีกตู้หนึ่งนะคือมันใช้กุญแจมันต้องมีกุญแจ นะแต่สรุปเรา เดินต่อนะฮะ อันนี้อะไรบูขีโอกุญแจสีน้ำเงินนะฮะ โอ้ยมันมืดเว้ยเฮ้ย คือกลัวไอ้ตัวนั้นไหม สตาร์ทอะไร เบดรูม เฮ้ย มันต้องมีตัวนั้นอีกแน่นอน ห้องน้ำบ่ เจอวิ่งนะเว้ยเฮ้ย ไม่มีนะ โอ้นี่โอ้นี่กุญแจสีแดงนะฮะคือไม่ใช่สีน้ำเงิน เราต้องหากุญแจสีน้ำเงินแต่กุญแจสีแดงมันก็ต้องไว้เปิดอะไรนี่แหละนะน่าจะมีห้องเปิด เปิดไว้นะบ่งบอกว่าเราเคยเข้าแล้ว <laughs> อย่าไปปิดอย่าไปปิด ทางออกเหรอ ตกใจเหรอ บันไดนะเขาบอกว่าบันได อะไร อุ้ยมืดตึ๊บเลย <laughs> ไม่อยากเข้าเว้ย อ๋อกุญแจสีแดงไว้เปิดห้องตัวนี้นะฮะ แล้วทำไมมันมืดอ่ะ เอามันมืดอย่างนี้เราจะเดินไปไงฮะ นี่มีฟันเฟืองด้วยโอ้ยบอกกล้าไปเลย ย่านเว้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันมืดอ่ะ ทุกคนฮะคือตอนนี้ผม <laughs> ออกมาจากเรือไปการสำรวจต่อนะฮะเออคือแบบมันมืดมากนะฮะ คือเราถือท็อตมันมีมันไม่มีไฟให้ไปเลยอ่ะ คือเราถือท็อตไปด้วยได้ไหม มันไม่น่าจะได้นะคือท็อตมันต้องวางไว้เท่านั้น มันถึงจะมีไฟนะฮะ คือเป็นว่าไปสำรวจกันคลิปหน้าดีกว่านะ <laughs> โอ้ยคือมันเสียขวดตั้งแต่ผมไปเจอหนูเมื่อกี้แล้วอ่ะ <laughs> คือหายแวบไปกับตาเลยอะเออความมุ่งมั่นที่จะสำรวจนะฮะ หายไปเลยเพราะเจ้าหนูตัวนั้นคือน่าจะเป็นหนูที่กลายพันธุ์นะฮะคือแบบ มันน่าจะติดเชื้อหรืออะไรนี่แหละมั้งนะฮะคือ หนูบ้าอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้นนะถ้าผมพูดไม่ผิดนะน่าจะเป็นหนูแหละ ถ้าเป็นหนูจะเป็นอะไรเป็น เอาล่ะสรุปแล้วก็ ผมก็ได้มาตามพิกัดเราเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูพิกัดกัน นี่ฮะพิกัดที่เราล็อกเป้าไว้แล้วพิกัดสีเขียวนี้มันพิกัดอะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้เหมือนกันเลยเราค่อยไปดูกันอีกทีนะฮะไปกันไปไปดูกันคลิปหน้าดีกว่านะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปสรุปสำรวจให้จบภายในคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ